เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ผมนั้นอายุสิบสาม มีอยู่คืนหนึ่งในฤดูร้อน ผมกำลังเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่ในบ้าน เสียงโทรศัพท์มันก็ได้ดังขึ้น แม่เป็นคนรับสายนั่น และหลังจากนั้นไม่นานนัก แม่ก็ส่งต่อมาให้ผม แม่บอกว่าคนที่อยู่ในสายนั้นก็คือ เจ้าเฟลิกซ์ ญาติของผมนั่นเอง พวกเราคุยกันเกี่ยวกับคืนแรกๆในค่ายฤดูร้อนที่เขาเข้าร่วม เขาบอกว่าค่ายนั้นมันยอดเยี่ยมมาก และตัวเขาก็มีช่วงเวลาที่ดีกับมัน หลังจากที่คุยกันไปได้หลายนาที เขาก็พูดว่าเขานั้นกำลังมองหาเกมใหม่ๆ เอาไว้เล่นกับคนในค่าย อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่เกมจริงๆ หรือว่าท้า เกมหมุนขวดอะไรห่วยๆพรรค์นั้นหรอกนะ ฉันอยากได้เกมที่มันน่ากลัวหน่อยๆน่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาพูด ผมขออนุญาตแม่ใช้คอมพิวเตอร์ และแม่ก็ตกลง ผมเริ่มค้นหาเกมให้เฟลิกซ์ ผมคุยกับเฟลิกซ์ไปด้วย ในขณะที่ผมนั้นกำลังค้นหาเกมอยู่ เกมส่วนใหญ่นั้นที่เจอก็มีแต่เกมงี่เง่า อย่างเกมแมรี่โชคเลือด ผีถ้วยแก้ววีจา หรืออะไรทำนองนั้น ผมค้นไปจนถึงหน้าที่เก้าหรือสิบของ Google จนกระทั่งผมไปเจอเว็บเว็บหนึ่งที่แม่งโคตรจะน่าสงสัย ผมจำชื่อเว็บนั้นไม่ได้ก็จริง แต่สิ่งที่ผมจำได้แม่นนั้นก็คือ เว็บนั้นมันมีฟอรัมที่ผู้คนกำลังพูดถึงเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งอยู่ เกมนั้นเรียกว่า เจ็ดนาทีในนรก ผมบอกกับเฟลิกซ์ว่าผมเจอเกมให้เขาแล้ว แล้วผมก็เริ่มอ่านแชทออกมาดังๆ เกมนี้เล่นง่ายมาก คุณจะต้องอยู่ในห้องที่มืดๆ และก็เงียบสงบ ไม่อย่างนั้นพิธีกรรมมันจะไม่ได้ผล เข้าไปในห้องนั้น นั่งลงที่พื้น ขาข้างหนึ่งวางอยู่บนขาอีกข้างหนึ่ง เป็นเวลาเจ็ดนาที ไม่น้อยหรือมากไปกว่านั้น ถ้าคุณออกจากห้องก่อนครบเจ็ดนาที จะมีอะไรบางอย่างติดตามคุณไปประมาณหนึ่งชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่า คุณออกจากห้องไปนานแค่ไหน ทุกวินาทีที่คุณใช้เวลาอยู่ข้างนอก ก่อนที่จะครบเจ็ดนาที จะถูกนับเป็นชั่วโมง ที่จะมีอะไรบางอย่างนั้น ติดตามคุณ ถ้าคุณออกจากห้องหลังครบเจ็ดนาที คุณจะโชคร้ายเป็นหนึ่งปี หรือว่ามากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่า คุณออกไปตอนไหน ทุกวินาทีที่คุณชักช้า จะถูกนับเป็นปีแห่งความโชคร้าย ผมอ่านทุกอย่างให้เฟลิกซ์ฟัง แล้วเขานั้นก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เกมนี้มัน perfect เขาบอกว่าเวลาพูดคุย ยี่สิบ นาทีกำลังจะใกล้หมดลงแล้ว แล้วเขานั้นก็จะต้องไปแล้วด้วย ผมก็พูดบอกลาเขา แต่ผมยังหาอะไรอ่านในฟอรัมต่อไปเรื่อยๆ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะดูจริงจังเลยทีเดียว คนในฟอรัมต่างก็คุยกันเกี่ยวกับกลยุทธ์ของเกมนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งทดสอบทุกอย่างที่มีอยู่ในห้อง ก่อนที่เขานั้นจะเริ่มเล่น เขาใช้นาฬิกาจับเวลามาคำนวณว่าเขานั้นต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการเข้าและก็ออกจากห้องนั้น ผมอ่านมันซะเพลินจนแม่เข้ามาบอกว่าให้ผมนั้นเลิกเล่นคอม ผมปิดคอมแล้วก็ลืมเรื่องของเกมนี้ไปซะสนิท ผมลืมเรื่องนั้นไปจนวันขอบคุณพระเจ้าของปีนั้นเลยแหละ ในวันขอบคุณพระเจ้านี้ เฟลิกซ์ญาติของผม และผมก็ได้ออกไปเล่นด้วยกันที่สวนหลังบ้านของคุณยาย คนในบ้านกำลังเตรียมมื้อค่ำของวันขอบคุณพระเจ้าอยู่ และพวกเราก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการในครัว อยู่ๆ ผมก็นึกถึงเกมนั่นขึ้นมา ก็เลยถามเฟลิกซ์ว่า มันเป็นยังไงบ้างเฟลิกซ์ เขาหัวเราะและก็บอกว่ามันไม่ work เขาเผลอไอออกมาตอนที่เป็นตาเขาที่จะอยู่ในห้อง ผมหัวเราะกลับ แต่นั่นก็เป็นตอนที่เขานั้นหยุดพูด เหมือนกับว่าเขาจะจำอะไรบางอย่างได้ ผมถามว่าเฟลิกซ์เป็นอะไรน่ะ แล้วเฟลิกซ์ก็ตอบกลับมาว่า มีคนหนึ่งออกจากห้องก่อนเวลา แล้วก็รู้สึกไม่ดี เขาคนนั้นบอกว่ามันรู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังตามเขาอยู่ เรื่องนี้ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกสยอง สุดท้ายพวกเขาก็อยู่กันในห้อง ในขณะที่เปิดไฟทุกดวงเอาไว้ด้วย ผมจำกฎเกี่ยวกับการออกจากห้องก่อนเวลาได้ ผมถามเฟลิกซ์ว่าเพื่อนของเขานั้นออกจากห้องเร็วแค่ไหน เขาบอกว่าไม่แน่ใจ เพราะเรื่องมันก็ผ่านไปนานมากแล้ว ผมถามอีกว่าแล้วมีใครออกจากห้องช้ากว่ากำหนดบ้างหรือเปล่า แต่เขาก็จำอะไรไม่ได้ และและพวกเราก็ถูกเรียกไปกินข้าว บทสนทนามันได้จบลงตรงนั้น ต่อมาเฟลิกซ์ก็มาหาผมในคืนนั้น เขาบอกว่าเขาจำบางอย่างได้ตอนกำลังกินข้าว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่ม ออกจากห้องช้ากว่ากำหนดเอาไว้ เธอมีปัญหากับลูกบิดประตู ซึ่งนั่นทำให้เธอเสียเวลาไป อย่างไรก็ตาม เฟลิกซ์จำได้ว่า เด็กคนนั้นออกจากห้องช้าไปเท่าไหร่ สองวินาที ตามกฎแล้ว น่าจะทำให้เธอนั้นโชคร้ายไปสองปีเลยทีเดียว ผมเลิกคิ้วขึ้น แล้วเขาก็เล่าต่อ ผมจะเรียกเธอคนนั้นว่าเอลิซาเธอยังคงติดต่อกับเฟลิกซ์อยู่หลังจากช่วงเวลาที่แคมป์จบลงแล้วแล้วก็กลับบ้านไป ในตอนแรกเธอยังคงไม่รู้สึกอะไรเธอคิดว่าเธอจะได้รับประสบการณ์เฉียดตายมากมายแต่ไม่เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง เธอนั้นเริ่มจะรู้สึกตัวหลังจากที่กลับบ้านไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แม่ของเธอให้เธอไปซื้อของที่ร้านค้าพวกทิชชู่หรืออะไรสักอย่าง เอลิซาไปถึงร้านแต่แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเพราะว่ามีคนตกลงมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่ข้างหน้าร้านมันก็มีรถพยาบาลอยู่ด้วย ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ความคิดเกี่ยวกับเกมนั้นมันยังคงอยู่เบื้องลึกในจิตใจของเธอตลอดมา มีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เธอไปซื้อไอศกรีมแต่พอถึงคิวของเธอนั้นปรากฏว่าคนขายไอศกรีมเกิดอาการหัวใจวายและในอาทิตย์เดียวกันอลิซาและครอบครัวกำลังจะไปดูหนังแต่ก็ได้มีอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่โคตรจะเลวร้ายอยู่ระหว่างทางและนั่นทำให้พวกเขานั้นพลาดการดูหนังไป มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่น่าจดจำมันเป็นวันแรกที่เอลิซาได้กลับไปที่โรงเรียนเธอนั้นเรียนอยู่โรงเรียนเอกชนและระหว่างที่กำลังเรียนคาบพละอยู่นั่นเองเธอก็ข้อเท้าแพลงพอหมดคาบพละเอลิซาก็ต้องเดินกระโผลกกระเพกเพื่อไปเรียนคาบถัดไป แต่ครูของเธอนั้น ก็ได้ขอให้เธอช่วยหยิบดินสอที่ห้องเก็บของตรงโถงทางเดินให้หน่อย เพราะข้อเท้าของเธอนั้นทำให้เธอไม่สะดวกที่จะขยับตัวมากนักเธอก็เลยขอให้เพื่อนของเธอนั้นเป็นคนไปหยิบแทน เพื่อนของเธอก็ตอบรับคำขอของเธอแต่ก็ไม่ได้กลับมาที่ห้องเรียนอีกเลย นั่นมันก็เป็นเพราะว่าดินสอที่เพิ่งถูกเหลาจนแหลมนั้นถูกเก็บไว้ในถ้วยที่วางอยู่ตรงขอบจนเกือบจะร่วงลงมา และแล้วดินสอทั้งหมดมันก็ได้ตกลงมาทิ่มแทงส่วนต่างๆบนใบหน้าของเธอ เพื่อนของเธอนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากนักแต่เอลิซาก็โทษตัวเองที่ทำให้เพื่อนนั้นต้องบาดเจ็บ แล้วเฟลิกซ์ก็พูดจบ ผมก็แบบ มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเลยเกมนั่นเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ หรือมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ หลังจากนั้นพวกเราก็ไม่ได้คุยเรื่องเกมกันอีกเลยเฟลิกซ์เข้าโรงเรียนมัธยมปลายส่วนผมก็ได้งานทำตอนซัมเมอร์ เกมนั้นมันก็กลายเป็นแค่เพียงความทรงจำอันคลุมเครือ หลายปีต่อมาผมอายุสิบเจ็ด ผมอยู่บ้านคนเดียวและผมก็เบื่อมาก แม่ไปเที่ยวที่รัฐอื่นๆ แล้วก็บรรดาญาติๆนั้นก็ไปรวมตัวกันที่บ้านพ่อ จู่ๆ ผมนั้นก็จำเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเมื่อหลายปีก่อนได้ เพราะความเบื่อของผมนั่นเอง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะลองเล่นมันสักครั้งหนึ่ง ผมทดสอบอะไรหลายๆอย่างด้วยความระมัดระวังก่อนจะเริ่มเล่นมัน ผมตั้งนาฬิกาแล้วก็เปิดโหมดสั่นในโทรศัพท์ เดินตรงเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ปิดประตู แล้วก็นั่งลงบนพื้น ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นงี่เง่ามากที่มาเล่นเกมเด็กๆแบบนี้ตอนอายุสิบเจ็ด แต่ก็นั่นแหละ ก็ผมเบื่อ สองนาทีผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันมีแต่ความเงียบ ถ้าไม่นับพวกเครื่องครัวที่มักจะส่งเสียงดังตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ผมนึกขึ้นได้ว่า ผมนั้นลืมปิดไฟที่ห้องครัว ซึ่งมันอยู่ใกล้ห้องน้ำมาก แสงจากห้องครัวนั้นทำให้เกิดเส้นสลัวที่ด้านล่างของขอบประตูห้องน้ำ ผมกังวลว่าผมกำลังจะทำลายพิธีกรรม แต่สุดท้ายผมก็เล่นเกมต่อไป และนั่นก็เป็นจังหวะที่ผมสังเกตว่ามันมีอะไรแปลกๆ มันดูเหมือนจะเป็นขาคู่หนึ่งที่กำลังบังแสงที่ด้านล่างของประตูห้องน้ำ แต่มันก็มืดเกินกว่าที่ผมจะแยกมันออกจากเงาอื่นๆ ผมพยายามจะไม่คิดอะไรมาก ผมยังมีเวลาเหลืออยู่ ขาหรืออะไรก็ตามที่ผมคิดว่ามันเป็นขานั้นได้ขยับเท้าเข้าออกจากจุดโฟกัสของสายตาผมตลอดเวลา นี่มันเป็นเรื่องแปลกที่ยากจะบอกได้ แต่แล้วจู่ๆโทรศัพท์ของผมก็ส่งเสียงออกมา หกนาทีกับอีกห้าสิบสี่วินาที ผมมีเวลาหกวินาทีในการออกจากห้องน้ำ ผมลืมที่จะปิดไฟโทรศัพท์ซะสนิท ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเหมือนกับของพวกคุณหรือเปล่า แต่โทรศัพท์เก่าๆของผมนี้ หน้าจอมันจะเปิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่ตั้งเอาไว้หมดลง ผมเห็นอะไรบางอย่างยืนขวางหน้าประตูห้องน้ำ มันเป็นขาผอมๆ สีเทาที่มีแต่รอยแผลตกสะเก็ด แต่ผมก็เห็นมันแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น เพราะผมนั้นผลักประตูให้เปิดออก แล้วก็วิ่งไปที่ห้องโถง ผมหอบหายใจแล้วก็เปิดไฟที่ห้องโถงและห้องน้ำ ผมเดินกลับเข้าไปในห้องน้ำ แต่ก็ไม่เจออะไร นี่ นี่มันอะไรวะเนี่ย มันคือสิ่งที่ผมคิดได้ในตอนนั้น หรือเกมนี่มันจะเป็นเรื่องจริง ผมคิดว่ามันนั้นแค่สวดภาวนาบนความกลัวของคนที่เล่นเกมนี้เท่านั้นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ผมไม่สามารถหาคำตอบได้ ผมนั้นเปิดไฟทุกดวง และก็พยายามที่จะไม่นึกถึงเกมนี้อีก